สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้อง ครับผมพอดีทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมื้อนี้เราก็ไปออกรายการที่ Workpoint ครับพี่น้องนะครับ เป็นรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็เว้าเรื่องราวอดีตนะครับความหลังนะครับตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เริ่มทำ YouTube นะครับพี่น้องนะครับจากคลิปแรกนะครับมีคนเบิ่งสี่ห้าคนครับจนมาถึงปัจจุบันครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คลิปที่ทำให้คนรู้จักเราเนี่ยก็คือคลิปที่ร้องเพลงฮอหมกฮวกเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าสำเนียงคือไทยเนี่ยพี่น้องนะครับ ทุกคนก็อาจจะได้พอได้เห็นกันแล้วนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก่อนที่สิออกรายการกับพี่น้องนะครับ เราก็ได้โพสต์ล่าสุดนะครับ โพสต์ว่าไม่ต้องยืนในที่ที่ดีที่สุด จงยืนในที่ที่ทำให้เรามีความสุขก็พอสันพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องจากนั้นเราก็เว้าเรื่องความหลังนะครับ พี่น้องในตอนที่อยู่ฟินแลนด์นะครับชีวิตลำบากมากครับพี่น้องนะครับ จนต้องหาทางจังใดก็ได้ให้เจ้าของได้เงินกับพี่น้องนะครับนะครับ แล้วก็มีช่องทางหนึ่งที่เราคิดได้ก็คือการทำคลิปนะครับพี่น้องนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับพี่น้องนะครับเพื่อที่ให้ได้เงินนะครับ มาจุนเจือชีวิตนะครับที่อยู่ที่อยู่ฟินแลนด์นะครับในช่วงนั้นครับพี่น้องนะครับเฮ็ดไปเฮ็ดมานะครับคลิปดังนะครับเป็นไวรัลของช่วงนั้นก็คือคลิปที่ร้องเพลงห่อหมกฮวกกับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็คิดว่าเราสิกลับมาเมืองไทยครับเราต้องกลับมาเมืองไทยพี่น้องนะครับ กลับมาถ่ายคลิปสันพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็ความฝันนะครับพี่น้องความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือกลับมานี่เราอยากสิมาแคสงานละครกับพี่น้อง อยากเป็นนักแสดงละครนะครับ ช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นักร้องก็อยากเป็นสันพี่น้องเราว่านะครับพี่น้องนะครับ นอกจากยูทูบเบอร์แล้วอยากแสดงละครพร้อมสันพี่น้องนะครับ แล้วเราก็เว้าเรื่องราวต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วพิธีกรเพิ่นก็ถามในส่วนของเรื่องครอบครัวนะครับ แล้วก็เรื่องของการขายสินค้านะครับ มีแบรนด์เป็นของเจ้าของนะครับ แล้วก็การเปิดค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะได้เบิ่งอาจจะได้ฟังแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากที่รายการออกอากาศไปครับพี่น้องก็มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายนะครับแห่คอมเมนต์กับพี่น้องนะครับ พอได้ฟังเรื่องราวต่างๆที่เราเว้าย้อนอดีตแล้วนะครับ พี่น้องมีคนบอกว่า เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้จะยืนเคียงข้างน้องบิ๊กเสมอ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ สันว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเก่งที่สุดค่ะ พ่อไก่ตอบคำถามได้ดีมาก ปังมากค่ะ พ่อไก่โตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์ว่าพี่หนูแหม่มจัดรายการ แบบคนที่มีวุฒิภาวะมากนะครับ ตั้งคำถามแบบให้เกียรติแขกรับเชิญไม่จี้ถามจนเกินไป น่ารักมากค่ะคำถามดี ก็จะได้รับคำตอบที่ดีๆ ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านไปออกรายการต่างๆ นี่คือดีที่สุดค่ะนะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าการตอบดีมากค่ะ พี่หนูแหม่มก็ถามดีมากค่ะนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ชื่นชมพี่หนูแหม่มแฟนคลับก็ชื่นชมพี่หนูแหม่มไปด้วยครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ถามคำถามได้ดีค่ะ น่าฟังมากค่ะพี่หนูแหม่มนะครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า mindset คือดีมากค่ะ น้องบิ๊กมีแสงในตัวเองและยังส่องไปถึงคนรอบข้างด้วยค่ะนะครับนะครับพี่น้อง แล้วก็พี่หนูพี่หนูแหม่มก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อน ก่อนหน้านี้ไลฟ์สดทางรายการเนี่ยมีคนเบิ่งแค่ยี่สิบกว่าคนครับพี่น้อง พอทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานะครับ คนเบิ่ง สองพัน กว่าสันพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ปังอีหลีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่า ปังที่สุด ฝั่งตรงข้ามพูดว่าเขาชอบ ออกสื่อค่ะ คนน่ารักใครๆก็อยาก คุยด้วยนะคะสำหรับพี่น้องนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าแต่งตัวแบบเกาหลี ขับผิวหล่อกระจายเลยจ้านะครับพี่น้อง อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคนจะปังไม่ต้องพยายามก็ปังมีออร่าสำหรับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอ็นดูพี่หนูแหม่มบอกโดนผู้ใหญ่บ้าน ตกแล้วสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าพี่หนูแหม่มก็น่ารักเช่นกันค่ะนะครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนที่เขาโตๆกันแล้วเขาจะมองค่ะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเด็กชายคนนี้ในวัยนี้ สุดยอดแล้วค่ะนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าความตรงไปตรงมาเคารพคนอื่นอ่อนน้อมถ่อมตน ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักสันพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากที่แฟนคลับทั่วประเทศเพิ่นได้เบิ่งรายการกับพี่น้องเพิ่นก็มาเม่มแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ ที่จริงมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายพี่น้องหลายร้อยหลายพันครับ แต่ว่าหนุ่มอ๋องไม่ได้อ่านนะครับพี่น้อง ถ้าอ่านก็คือสิเป็นชั่วโมงครับพี่น้องนะครับ บ่หวาดบ่ไหวครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เราก็เว้าเรื่องอดีตให้ฟังนะครับ การสู้ชีวิต การใช้ชีวิต แล้วก็วิธีแนวคิดต่างๆนะครับ เพื่อที่ ยกระดับความลำบากของเจ้าของเนี่ย ขึ้นมากับพี่น้องนะครับ เพื่อให้เจ้าของเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องนะครับ เป็นแรงกระตุ้นให้วัยรุ่นรุ่นใหม่ให้คนที่กำลังท้อกำลังหมดหนทางเนี่ย เบิ่งแล้วก็ใช้เป็นแนวทางสู่ชีวิต ของเจ้าของได้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือเป็นแบบอย่างที่ดีหนุ่มอ๋องก็ชื่นชมนะครับก็เลยเอามาเล่ามาเว้าให้ฟังครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ถ้าคนเฮาเนี่ยมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจนะครับ มีความเชื่อในตัวเองนะครับพี่น้อง สักวันหนึ่งก็สิประสบความสำเร็จครับพี่น้องนะครับ คนเฮาถ้ารู้จักแบ่งปัน รู้จักการให้ครับพี่น้องนะครับ การให้นี่คือสิ่งสำคัญครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ รู้จักแคร์คนรอบข้างครับพี่น้องนะครับ แล้วก็รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เกียรติคนอื่นนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาให้เกียรติคนอื่นเนี่ย คนอื่นก็สิให้เกียรติเฮาเช่นกันครับพี่น้องนะครับ อ่า นั่นแหละครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ พี่น้องได้เห็นได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ พี่น้องสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผมพี่น้องนะครับ โอเค คลิปนี้หนุ่มอ๋องก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบนึงครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ